เดียตอนแรกไม่รู้จักอไม่รู้จัก่จกาจริงจลลริงงานเป็นคนยังไงจริงๆริ้พ่งสนิทก,กันไม่กี่เดือนเองใช่เพิ่งนะามารู้จริงๆว่าเอนเอร์ที่นางเยอะเพราะปกตินางจะเป็นคนงเงียบๆถ้านาาไม่สนิทก,กับใครนางจะเงียบโอ้ยจะไม่เปิดเผยนางจะแบบอ๋อแบบนู่นนี่นั่นคือคือคนปกติอ่ะเป็นแบบไม่ได้เป็นบ้าอย่างเงี้ย มันก็มีนิ่งแต่แบบไค่พอที่แบบพ,อ,บบเพอเจอคนเยอะ,อะมันมันแฮปปี้กับการเจอคนเนี้ยเพราะว่า <อะ S 1> ีิเมื่อก่อนมันเคยเล่าให้ฟังว่าเหมือนไปมาหาลัยอย่างเงี้ยก็เป็นมาหาลัยที่เขาเรียกว่าอยู่ในกฎระเบียบมากคือมันอยู่ในกรอบมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยพอมันมีโอกาสได้แบบ express o u t feeling ของมันอะก็กลายเป็นว่ามันแฮปปี้แบบนั้นใช่แต่ตอนไปมาหาลัยมันเปลี่ยนนะอตอนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ออกมาจากหลุดมาจากแบบโรงเรียนอะไรเงี้ยออกมาจากแบบอะได้ออกไปสู่โลกภายนอกอะไรเงี้ยอนางก็ดีดมากขึเพราะว่าเมื่อก่อนที่เจอก็แบบอ๋อสวัสดีค่ะอ๋อแบบไฮนี่หรอ่ออะแบบเออทักทายคือขนาดวนะันนั้นชวนไปทํางานอะยังแบบนิ่งเลยยังแบบอ้าวโอเคเอาไปซิอะไรเงี้ยได้หล่อเลยนะโอเคไหม อันนี้คือรู้แหละมังนางบ้า energy เ,เยอะมันน่ารักเขื่อน,นเหลือตลอดเลยเหมันจะพูดมากไปหน่อยไม่เป็นไรเราแต่บางคนบางคนพูดมากเราต,ต,ตอนตอนก็กองใครดือ้อกว่ากันฮัถ้าเราดื้อกว่า